คำพยากรณ์การสร้างชาติของอิสราเอล มาเข้าเนื้อหาการพยากรณ์กันแบบเข้มข้นเลยนะครับ ในอิสยาห์บทที่ 60 กล่าวว่า จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบและดูเขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกันเขาทั้งหลายมาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากที่ไกลบุตรสาวทั้งหลายของเจ้าจะรับการเลี้ยงจากเจ้าแล้วเจ้าจะเห็นและโชติช่วงด้วยกันใจของเจ้าจะเกรงกลัวและใจกว้างขึ้นเพราะความอุดมสมบูรณ์ของทะเลจะหันมาหาเจ้าความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติจะมาอย่างเจ้า มวลอูฐจะมาห้อมล้อมเจ้าอูฐหนุ่มจากมีเดียนและเอฟฟาบรรดาเหล่านั้นจะมาจากเชบาจะมาเขาจะนำทองคำและกำยานและจะบอกข่าวดีถึงกิจการอันน่าสรรเสริญของพระยาเวห์ นี่คือบทกวีคำเผยพระวจนะโดย อิสยาห์ศาสดาพยากรณ์นะครับ กล่าวเอาไว้เมื่อประมาณ700ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือประมาณ 2,700 ปีก่อนนะครับ พยากรณ์เรื่องการกลับมาของ อิสราเอล ซึ่งในขณะที่อิสยาห์มีชีวิตอยู่เนี่ยอาณาจักรของอิสราเอลก็ยังตั้งมั่นคงอยู่นะครับ พออิสยาห์พยากรณ์แบบนี้คนก็แปลกใจว่าคืออะไร จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คนยังไม่เข้าใจจนถึงยุคนี้นะครับ พระเจ้าจะนำอิสราเอลกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง พร้อมด้วยเงินทุนความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นนะครับ และอิสยาห์พยากรณ์ด้วยว่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับในอิสยาห์บทที่ 66 ก่อนที่นางจะปวดครรภ์นางก็คลอดบุตร ก่อนที่ความเจ็บปวดจะมาถึงนางนางก็ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ใครเคยได้ยินสิ่งอย่างนี้บ้างใครเคยได้เห็นสิ่งอย่างนี้บ้าง แผ่นดินจะให้งอกขึ้นในวันเดียวหรือประชาชาติจะคลอดมาในครู่เดียวหรือ เพราะพอซิโยนปวดครรภ์เธอก็คลอดบุตรทั้งหลายของเธอ เราจะนำมาถึงกำหนดคลอดแล้วเราจะไม่ให้คลอดหรือพระยาเวห์ตรัสดังนี้เราผู้เป็นเหตุให้คลอดจะปิดครรภ์หรือ พระเจ้าของท่านตรัสดังนี้ จงเปรมปรีกับเยรูซาเล็มและยินดีกับเธอนะบรรดาเจ้าที่รักเธอ จงเปรมปรีกับเธอด้วยความชื่นบานนะเจ้าที่ไว้ทุกข์เพื่อเธอ นะครับ นี่คือการพยากรณ์ถึงการกำเนิดประเทศอย่างรวดเร็ว ในอิสยาห์ 66 นะครับและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ให้เราร่วมยินดีกับสิ่งเหล่านั้นนะครับคนของพระเจ้าจะรู้สึกร่วมยินดีด้วยกับเยรูซาเล็มและมีความชื่นบานกับคนของพระเจ้าด้วยกันนะครับเอเสเคียลผู้พยากรณ์ เป็นคนในรุ่นใกล้ๆเคียงกับอิสยาห์นะครับก็ได้พยากรณ์ในเรื่องการกำเนิดชาติอิสราเอลในยุคสุดท้ายนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เอเสเคียลบทที่37ข้อ21และจงกล่าวแก่เขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่าดูเถิดเราจะนำคนอิสราเอลมาจากท่ามกลางประชาชาติซึ่งเขาได้เข้าไปอยู่ด้วยนั้น เข้าไปอยู่ด้วยและนำออกมานะครับ และจะรวบรวมเขามาจากทุกด้านและจะนำเขามายังแผ่นดินของเขาเองแผ่นดินของเขาเองก็คือแผ่นดิน ที่เป็นคานาอันแผ่นดินที่เป็นอาณาจักรยูดาห์เดิมหรือเป็นปาเลสไตน์ในตอนนี้นี่เองนะครับ และเราจะทำให้เขาเป็นประชาชาติเดียวในแผ่นดินนั้นที่บนภูเขาทั้งหลายแห่งอิสราเอล และจะมีกษัตริย์แต่องค์เดียวปกครองอยู่เหนือเขาทั้งสิ้นเขาจะไม่เป็นสองประชาชาติอีกต่อไปและจะไม่แยกเป็นสองราชอาณาจักรอีกต่อไปครับ ในยุคหลังโซโลมอนนะครับกษัตริย์โซโลมอนของอิสราเอลเนี่ยนะครับอิสราเอลถูกแบ่งเป็นสองอาณาจักรปกครอง อาณาจักรเหนือ ก็คืออาณาจักรอิสราเอลอาณาจักรใต้ก็คืออาณาจักรยูดาห์นะครับ อยู่ในดินแดนที่ตอนนี้เราเรียกว่าปาเลสไตน์นี้นะครับมีอิสราเอลเหนือและยูดาห์ใต้ ยูดาห์ใต้เนี่ยปกครองเยรูซาเล็มนะครับยูดาห์เหนือจะอยู่ทาง แถบเยรูซาเล็มขึ้นไปนะครับแต่ในปี 1948 ที่พวกเขากลับมาตั้งประเทศขึ้นเนี่ยเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไปเอเสเคียลพยากรณ์บอกเขาจะไม่เป็นสองอาณาจักรอีกต่อไปอย่างในยุคที่ผ่านมาคือจะไม่แยกอิสราเอลกับยูดาห์แล้วแต่เป็นประชาชาติเดียวก็คือเป็นอิสราเอลและมีนายกคนเดียวหรือมีกษัตริย์คนเดียวก็คือเดวิดเบนโกเรียน เดวิดเบนโกเรียนเนี่ยจะเป็น นายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอลนะครับในปี 1948 เป็นผู้นำในยุคนั้น ในยุคของเอเสเคียลเป็นยุคที่อาณาจักรแตกแล้วนะครับคืออิสราเอลถูกอัสซีเรียนตีแตกขณะที่ยูดาห์ถูกบาบิโลนตีแตกแต่พอพยากรณ์ว่าเขาจะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งเกิดขึ้นในปี 1948 นี้นะครับกลับมาดูคำพยากรณ์ในยุคอิสยาห์กันต่อนะครับ ในอิสยาห์บทที่ 11 อยู่มาในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกไปเป็นครั้งที่สองเพื่อจะได้ส่วนของชนชาติของพระองค์ที่เหลืออยู่คืนมาเป็นชนชาติที่เหลือจากอัสซีเรียนจากอียิปต์จากปัตโรสจากเอธิโอเปียจากเอลามจากชินาจากฮามัตและจากเกาะต่างๆแห่งทะเล พระองค์จะทรงยกอาณสัญญานั้นขึ้นให้แก่บรรดาประชาชาติและจะชุมนุมอิสราเอลที่พลัดพราก และรวบรวมยูดาห์ที่กระจัดกระจายจากสี่มุมแห่งแผ่นดินโลกจะรวบรวมเข้ามา อิสยาห์บทที่60ก็ได้กล่าวว่า เหล่านี้เป็นใครกันนะที่บินมาเหมือนเมฆ และเหมือนนกเขาไปยังหน้าต่างของมันนี่คือการมาทางเครื่องบินครับ แน่นอนเกาะทั้งหลายจะรอคอยเรากำปั่นแห่งทรชิตก่อนเพื่อนำบุตรชายของเจ้ามาแต่ไกลนี่ก็คือมาทางเรือนะครับ นำเงินและทองคำของเขามาด้วยเพื่อพระนามแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและเพื่อองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลเพราะพระองค์ได้ทรงกระทำให้เจ้าได้รับสง่าราศีเหล่าบุตรชายของคนต่างด้าวจะสร้างกำแพงของเจ้าขึ้นและกษัตริย์ของเขาจะปรนนิบัติเจ้าด้วยความพิโรธของเราเราได้เฆี่ยนเจ้าแต่ด้วยความโปรดปรานของเราเราได้กรุณาต่อเจ้า ประตูเมืองของเจ้าจึงจะเปิดอยู่เสมอทั้งกลางวันและกลางคืนมันจะไม่ปิดเพื่อคนจะนำความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติมาให้เจ้าพร้อมด้วยกษัตริย์ทั้งหลาย 2,700 ปีก่อนพยากรณ์ไว้แล้วนะครับว่าความมั่งคั่งจะเข้ามาพร้อมด้วยการสร้างชาติ ถ้าคุณเห็นยุคออตโตมันปกครองดินแดนนี้นะครับจะพบว่า ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นทะเลทราย พอผู้นำออตโตมันรู้ว่าอิสราเอลจะขอทำสัญญาสร้างชุมชนชาวยิวเป็นสัญญาบัฟโฟนะครับที่มีอังกฤษตกลงด้วย ผู้นำออตโตมันหัวเราะเลยครับและยกให้เลยครับเพราะว่า ดินแดนนั้นเป็นดินแดนปาเลสไตน์ ปาเลสไตน์เอาแต่เลี้ยงแพะจนกลายเป็นทะเลทรายไปหมดแล้วนะครับเพราะแพะไปกินหญ้า ในกลุ่มออตโตมันนะครับอาณาจักรออตโตมันเนี่ย ปาเลสไตน์เนี่ยเป็นชนชั้นที่เล็กน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะคนส่วนใหญ่ของ ปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเบดูอินนะครับเป็นคนที่ เลี้ยงสัตว์อยู่ในทะเลทรายไม่มีการศึกษาใช้แรงงานนะครับที่เข้ามาในปาเลสไตน์เยอะๆในช่วงศตวรรษที่ 18-19 นะครับมีการ หลั่งไหลของคนปาเลสไตน์ปัจจุบันเนี่ยเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามารับจ้างอังกฤษสร้างรางรถไฟนะครับมากันหลายแสนคนนะครับ ก็เป็นพวกคนเอโดมคนอียิปต์ คนเหล่านี้ ต่างกับชนชาติที่มีกษัตริย์ปกครองอย่างซาอุจอร์แดนซีเรียอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นคนเหล่านี้ เป็นโล่มนุษย์ของฮามาสนะครับแต่ชนชั้นสูงของออตโตมันเนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคกลับมาที่ปาเลสไตน์นะครับ ถ้าเราเป็นปาเลสไตน์นะครับถ้าบ้านเราเป็นทะเลทรายไร้ค่า แล้วมีคนมาขอซื้อเพื่อสร้างความเจริญนะครับซื้อแบบแพงๆด้วยเราก็ขายให้ใช่ไหมครับเราก็รวยแล้ว มาสร้างความเจริญให้อีก เราจะเอาระเบิดไปปาเขาไหมครับหรือว่า จะไปไล่แทงเขาไหมครับก็ไม่ใช่นะฮะ แค่70ปีดินแดนที่เราเคยอยู่เนี่ย ก็เป็นประเทศชั้นนำของโลกแล้วในทุกด้านนะครับ ขณะที่ ปาเลสไตน์อยู่เพราะความเกลียดชัง ไปฆ่าเขา ไปสอนลูกหลานให้เกลียดชังเขานะครับแทนที่ปาเลสไตน์จะเป็นชนชาติที่ได้รับประโยชน์ที่สุดจากความเจริญของอิสราเอล ไม่ต้องไปขอข้าว UN กินนะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ แต่กลายเป็นคนไทยที่ไปเด็ดองุ่นให้ อิสราเอลและนำเงินเข้าประเทศ ปาเลสไตน์ที่เข้าพวกกับอิสราเอลก็มีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายคน และไปทำงานในอิสราเอลก็มีนะครับ คนที่อยู่กับฮามาสก็มี ฉะนั้นแต่ถ้าเราดูการเจริญเติบโตที่พระเจ้าอวยพรแล้วเนี่ยความต่างอยู่ที่ไหนถ้าใครอ่านพระคัมภีร์ก็จะรู้นะครับว่าพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอิสราเอลเขาไม่ใช่เก่งมาจากไหนแต่พระเจ้าเป็นคนที่พยากรณ์ไว้แล้วและจะดูแลเขานะครับ เราเข้าข้างคนของพระเจ้าจะง่ายกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะนำความเจริญมานะครับ โอเคอ่านกันต่อนะครับในเอเสเคียล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่าในวันที่เราชำระเจ้าให้หมดจากความชั่วช้าทั้งสิ้นของเจ้านั้นเราจะกระทำให้เจ้าอาศัยอยู่ในบรรดาหัวเมืองและสถานที่ทิ้งร้างจะได้สร้างขึ้นใหม่ แผ่นดินที่รกร้างจะได้รับการไถแทนที่จะเป็นที่รกร้างดังที่ปรากฏต่อสายตาคนทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมา และเขาทั้งหลายจะกล่าวว่าแผ่นดินนี้ที่เคยรกร้าง กลับกลายเป็นอย่างสวนเอเดนหัวเมืองที่ถูกทิ้งไว้เสียเปล่าและรกร้างและปลักหักพังเดี๋ยวนี้มีกำแพงล้อมรอบและมีคนอาศัย แล้วบรรดาประชาชาติที่เหลืออยู่รอบๆเจ้าจะทราบว่าเราคือพระยาเวห์ได้สร้างที่ปลักหักพังเหล่านี้ขึ้นใหม่และปลูกพืชในที่รกร้างนั้น เราพระยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้วและเราจะกระทำเช่นนั้น เราเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ ถูกพยากรณ์เอาไว้ 2,600 ปีก่อนแล้วนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะให้วงวานอิสราเอลขอให้เรากระทำสิ่งนี้ให้ด้วยคือเพิ่มคนอย่างเพิ่มฝูงแกะ ฝูงแพะแกะอันบริสุทธิ์และฝูงแพะแกะที่เยรูซาเล็มระหว่างเทศกาลตามกำหนดของเธอเป็นอย่างไรเมืองที่ถูกทิ้งร้างจะเต็มไปด้วยฝูงคนอย่างนั้น และเขาจะทราบว่าเราคือพระยาเวห์ จากเมืองที่รกร้างจากเมืองทะเลทราย พระเจ้าพลิกฟื้นนะครับ เรื่องการพลิกฟื้นแผ่นดินเนี่ยถ้าคุณเคยเห็นภาพของอิสราเอลเมื่อ60 ปีก่อนกับปัจจุบันนะครับคุณจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากแค่ 60-70 ปี บางเมืองของเราอายุเป็น100 ปีแล้วนะครับยังไม่ถูกพัฒนาไปไหนเลยนะครับ อิสราเอลด้อยทั้งทรัพยากรเพราะอยู่ในทะเลทรายด้อยทั้งสภาพแวดล้อม ต้องเจอกับสงครามตลอดเวลา แต่กลับกลายเป็นเมืองชั้นนำของโลกได้ทั้งทางด้านการศึกษาการแพทย์ วิทยาการเทคโนโลยี การเกษตรการทหาร เศรษฐกิจ งานสตาร์ทอัพโอ้ทุกอย่างอยู่ในระดับโลกหมดนะครับ ขณะที่ประเทศรอบข้างพัฒนาตามมาเนี่ยยัง ห่างกับอิสราเอลมากนะครับ ดินแดนอิสราเอลจะเป็นพื้นที่สีเขียวเมื่อคุณผ่านไปที่เวสต์แบงค์นะครับ เหมือนหลุดไปอีกเมืองหนึ่งคือเป็นเมืองทะเลทรายไปเลยนะครับ เห็นเขียวกับเห็นน้ำตาลเนี่ยชัดมากถ้ามองจากแผนที่ เมื่อหลายปีก่อน ผมไปอิสราเอลนะครับยังเป็นทะเลทราย ยังขาดแคลนน้ำนะครับน้ำต้องใช้อย่างประหยัด ต้นไม้ต้นหนึ่งก็มี สายยาง ต่อหนึ่งต้นไม้หนึ่งต้นเลยครับเจาะรูเพื่อต้นไม้ทุกๆต้น แต่ละต้นเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับ แต่ต่อมาอิสราเอลก็สามารถ เปลี่ยน น้ำเค็มเป็นน้ำจืดได้ น้ำก็มีไม่อั้นเลยทีนี้นะครับนี่คือเทคโนโลยีที่มาจากอิสราเอลก็กระจายไปให้ประเทศต่างๆทั้งอาหรับด้วย ในพระคัมภีร์ในยุคของโมเสสบอกว่าคนที่เข้าไปในคานาอันเนี่ยไปสอดแนมดูยกองุ่นมาเนี่ยต้องหามกันมาหนึ่งพวงเนี่ยต้องหามกันมา2คนนะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับอ๋อเอาหุ่นเป็นอย่างนี้นี่เองมันใหญ่จริงๆมันจะต้องใช้2คนในการหามออกมาจริงๆนะครับ ที่เราเห็นแผ่นดินมันสีเขียวเนี่ย เพราะว่า เจ้าของตัวจริงกลับมาแล้วนะครับ